โอ้ย คุณผู้ชมนะคะ กับสปอนใหม่เมื่อวาน เอฟ ซี ในกลุ่มแตก เจ็ดหมื่นสองพัน นะคะ บวกแล้วนกแก้วมาดีคุณผู้ชมนะคะ น้ำลงเกมนกแก้วนะคะ นกขุนทองร้องกรูที่ช่องสมทรง เอ ที สาม เมื่อวานนะคะ แล้วก็บอก เอฟ ซี ไปในกลุ่มนะคะว่ามีเกมอะไรแตกบ้าง โอ้โหคุณพี่ขาเติมหมื่นถอนเจ็ดหมื่นสาม ก็สีโหดโพดดอกระสีโหดโพดโพดบกโมบกแต่งทะละมาค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เล่นตามที่ เอฟ ซี บอก อยากเห็น bet ร้อยจนถึงสี่ร้อยคุณผู้ชมนะคะ bet สี่ร้อยแตกมา หมื่นหกพัน ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่นากาเกมเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมเบาได้เบา เบาได้เบานะคะ เดี๋ยววันนี้จัดคอนเทนต์ให้ดูนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่อยากดูบ่าวท่ามสาวท่ามเดี๋ยวจัดให้จากคุณพี่นะคะ ในช่วงสองทุ่มครึ่งฝากติดตามกันไว้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เมื่อวานบวกทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมสี่เกม บวกสี่เกมเลยนะ แล้วก็เสียเกมเดียวนะคะ ก็คือเกมนินจา เกม power power of ninja ในค่ายแพ็กบัติกเพลหูคุณผู้ชม คูณมาเพราะได้ไส้แม่ คูณมาตัวคูณมาไม่ลงไม่ยอมไม่จ่ายนะคะคุณผู้ชมได้จะคูณ คอมโบมาก็ไม่มีตะคูณเข้าให้ก็จบเลยนะคะสำหรับเกมนินจานะคะเพื่อนๆอยากเห็นเกมในค่ายแพ็กบัติกเพลก็ติดตามกันได้ที่ช่องสมทรง เอ ที สาม นะน้ำลงคลิปเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสปอนใหม่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวน้ำลงที่ช่องสมทรงไลท์ให้ดูนะคะคุณผู้ชมเป็นไทยนะคะ โอ้โหเลิศมากคุณผู้ชมช่ำไปอีก เจ็ดหมื่นสองพัน เจ็ดหมื่นสามพัน ค่ะ สุดจริง สุดจริงไม่ติงนังเลยนะคะสำหรับเกมนกแก้วเมื่อวานนะคะน้ำบอกพี่ตาไปไม่รู้ว่าพี่ตาได้เล่นหรือเปล่านะคะ ก็ อืมนะคะคุณผู้ชมดวงใครดวงมันเนาะนะคะ ก็ตามนั้นเลย อันนี้ไม่ได้ตัวเด้ค่ะนะคะสำหรับใครที่อยู่ในกลุ่มจริงๆนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าจะมีพี่ธวัชชัยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชมนะ แล้วเติมแล้วเติมหมื่นแล้วเติมหมื่น แล้วเล่นเบ็ดสองร้อยเขาพี่เกมบ้าบักโหดเลย โหดมากค่ะคุณผู้ชมสุดจริงไม่ติงนังนะคะพี่ธวัชชัยโคตรโหดเลย โคตรฉ่ำบอกได้คำเดียว เกมนกแก้วนกขุนทองร้องกรูนะคะเมื่อวานนี้ ฉ่ำจริงไม่ติงนังค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่ bet สามสิบไม่ซื้อหรอก ซื้อดีกว่า เอาใหม่ไล่ bet สิบใหม่คุณผู้ชม เดินเกมเร็วไปนิดนึงนะคะ เดินเกมผิดชีวิตเปลี่ยนหรือเปล่าพี่บัวลอย เดินเกมผิดชีวิตเปล่าหรือเปลี่ยนหรือเปลี่ยนหรือเปล่า ไหวไหวเปล่าเนี่ยไหวไหวเปล่า เนี่ย bet สิบมา bet สิบมา ลั่นลั่นไป ขอกลับเข้าสู่สาวถ้ำหน่อยนะคุณผู้ชมเมื่อวานลงเกมลิงให้ดูแล้วนะคะ ลิงแบบไม่เคยเล่นเลยคุณผู้ชม เกมลิงน้ำไม่เคยเล่นเลยนะคะ ไม่เคยลงคลิปเกมนี้เลยนะคะ ถ้าใครติดตามน้ำจริง ๆ เออนะคะ น้ำไม่เคยเล่นเกม อุ้ยขอเอช่องแรกเอช่องแรก อุ้ย เอก็ได้เขียวก็ดีปะล่ะ เอก็ได้เขียวก็ได้คุณผู้ชม เอก็ได้เขียวก็ดี ไปค่ะคุณผู้ชมไปให้สุด Let's go ไปอีก มา มา แดงไหลเออเบ็ดสิบแตกมาพันกว่าคุณผู้ชม เอาละ ใส่สบงทรงพลังกันอีกแล้วนะคะ มา ใส่สบงทรงพลังมาสมทรงเอทีเจอเลยนะคะ กี่บาปแห้งเนาะ <laughs> กี่บาปแห้งเนาะสาวอันนี้แม่ ไปสามอีทีนะคะโดดเบ็ดซื้อคุณผู้ชมรอบนี้สามสิบหมุนเหมือนเดิมนะคะ สลับกับอืมสลับกับซื้อติดมา โย โยคุณผู้ชมโย่ what's up ไหลเขียวมา โธ่ชีวิตอีบัว ช่างน่าสงสารช่างน่ารันทดเยี่ยงนัก สวัสดีนะคะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้ขอจัดสาวถ้ำเกมแรกเลยนะคิดถึงคิดถึงนะคะสาวถ้ำช่วงบ่าย ลองดูค่ะคุณผู้ชมเผื่อไหลได้นะคะก็เดี๋ยววันนี้สองทุ่มนะคะ เอฟ ซี ขอคอนเทนต์มานะคะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวน้ำจัดให้นะคะบ่าวถ้ำสาวถ้ำ เจอได้เลยนะคะที่ช่วงสองทุ่ม สองทุ่มครึ่ง เสียดายวายมากนะคะตัว เจ สองตัวนะคะเมื่อกี้มี เจ มามี วาย มีกรอบ วาย มาแต่ไม่ได้ใช้เพราะไม่เข้าช่องแรกไง เพราะไม่เข้าช่องแรกไง มาคุณผู้ชมมา ไปให้สุด และหยุดที่ไหน ไหลหน้าทองเคสองมาก่อน เออ ไหลต่อค่ะคุณผู้ชมมีไวไหม เออขอไวแถวสาม อุ้ยตายแล้ว ไว้ตายแล้วไป วัดใจ เบ็ดสิบยังมาได้เลยทำไมเบ็ดสามสิบจะไม่เรียกเพื่อนมาหน่อยแล้ว โอ้ห้าตัว รอดไหม สวยๆเด้อสวยๆเด้อคอมโบไหลก่อน เกสองติดมาคุณผู้ชม โอ้โหเอก็ได้นะ มีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกบ่ที่ลืมบอก ช่วยนึกดีดู ดูหน้าม่วง สุดแยกขนาดแถวสองบ่มาเฮ้ย แถวสองคือบ่มา เกินเลเวล เกินเลเวลฮะนะด็อกเตอร์ เกินเลเวล อุ๊ยตายแล้ว สี่สิบแล้วกันคุณผู้ชมไป ห้าสิบหมุนยาวๆมาไม้ที่สองไม่รอดเฉยเลย bet สิบมาดีนะคะคุณผู้ชม bet สามสิบว่าใจดอก แป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมแป๊บหนึ่ง โย ไม่เข้าเลย มาอีก ตุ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 งตุง จะดะดะดำดำ ไปหน้าเคคุณผู้ชมโอ้โหเคก็ได้คิวก็ดีคุณพี่ เคก็ได้คิวก็ดี สวดสวดพี่น้องสวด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  ทุนสี่พันนะคะวันนี้เดินทุนสี่พันเมื่อวานเดินทุนห้าพันนะเกมแรกได้เกมลิงนะ เปิดหัวมาที่สวยนะคุณผู้ชมนะ เมื่อวานแตกไปสี่เกมถือว่าสวยเลยแหละนะคะสามค่ายด้วยกันที่เล่นไปนะคะ สามค่ายด้วยกันนะคะเขียวมาฮึบโอ้โห หวานเจี๊ยบดอกนี้คุณผู้ชมมา ไหลต่อสุดๆเบียร์อย่างหวาน อืมช่องแรกหน้าฟ้าไป เลิศ ไปได้อีก ไหลได้อีก ไปค่ะคุณผู้ชม ไปอีก ไปกันต่อ เอาละ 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 เอาละล้วนหมดละ เอาละ เอาโทรศัพท์มันเป็นหยังก็ว่า เข้ามาคุณผู้ชมเข้ามา นี่มา มา มา จะวัดใจแล้วนะ จะวัดใจแล้วนะ ขอสวยๆดูหน้าเจหน้าเคนะ ไปอีก อุ้ยเป็ดสี่สิบมาพันสี่หกพันหกสี่สิบเออสองพันสองพันสาม อุ้ยไหลนอกเฉยคุณผู้ชมคูณหกคูณเจ็ดละ คูณแปดจงมา คูณแปดจงมา นี่คูณแปดสามพันสี่ร้อยสามสิบหก เอาเรื่องนะคะคุณผู้ชม ไหลนอกเฉยเลย ไป let's go วัดเลยวัดเลย กดให้ดู รอดก็รอด เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมนะตอนนี้เล่นอยู่ที่นากาแปดเก้าเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม หน้าชมพูหน้าเขียว นี่จวดเลย เอาดิ โอ้โห ซื้อสองพันเรียบร้อยค่ะอาจารย์ พุทโธธรรมโมสังโฆ สอดป่องซะงั้นเบ็ดคู่แล้วกัน มาห้าสิบหมุนเหมือนเดิม เปิดโบนะ เปิดเทอร์โบนะ ได้ไหมเมื่อกี้จังหวะคูณแปดเบ็ดสี่สิบนะคะสวยมากได้สามพันกว่าเลยนะคุณผู้ชม คือบอกกดแล้ว เทอร์โบยิ่งดูดสแมนคักแห้งสแมนบอกคักแห้งเท่าเดียวหนีเลยคุณผู้ชมขึ้นแปดพันเลิกเลยเอา ขอเท่าเดียว เท่าเดียวเท่าเดียวสิบมาสิบมาเออคุณผู้ชมไหนต่อแถวสอง ไหนต่อแถวสองเออ มา จังหวะอะไรนะโลกเคมาคุณผู้ชม ไปกันต่อหน้าฟ้ามาดิ ไปกันต่อ ไปกันต่อคุณผู้ชม ไม่มีคอมโบแล้วหรือ ไม่มีคอมโบแล้วหรือ มาบเขาให้ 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 เออไหลแล้วคุณผู้ชมไหลแล้วไหลแล้วโอ้โหได้แค่คูณสาม ไหลแล้วไหลแล้ว มาเร็วแก้วตา พุทโธธรรมโมสังโฆปึ้ง เฮ้ยฮัดเชยฮัดเชยอยากรู้จังเลยว่าใครเอ่ยถึงฉัน วัดใจนะวัดใจคุณผู้ชม ไปกันต่อ อย่าว่า สี่พันแรก ให้วับให้วับ โอ้ยลงคิวคิวให้หน่อยกันไม่ได้ ตัวเดียวเอง โอ้เสียดายว่ะ เสียดายว่ะคุณผู้ชม เรียบร้อยมา มันต้องให้ช็อต comeback กลับมาใช่ไหมคุณผู้ชม มันต้องให้ช็อต comeback กลับมาใช่ไหม กลับมาได้บ่ หนูบ่อยากอยู่ผู้เดียว ในมือที่โดดเดียวมันทรมาน <laughs> หัวใจ โอ้ไม่กอด เอาละเติมแรกค่ะคุณผู้ชม นี่เล่นเกมอื่นก็ดีอยู่แล้วนะคะจากใจ เอฟ ซี นะคะคุณผู้ชมเบื่อสาวถ้ำแต่น้ำดันคิดถึงสาวถ้ำซะงั้นนะคะ โอ้โห โอเคค่ะคุณผู้ชมนะคะเติมแรก สี่พัน ไม่ผ่านนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูคลิปถัดไปได้ที่ช่องสมทรง เอส ที สาม นะคะจะลงเกมในค่าย Pragmatic Play ให้ดูกันเรื่อยๆนะคะคุณผู้ชมฝากติดตามกันด้วยนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆที่ถามหาเกมในค่าย Pragmatic Play นะคะน้ำจะลงที่ช่อง สมทรง เอส ที สาม ค่ะคุณผู้ชมโอเคค่ะสำหรับเติมแรก ไม่เป็นไรเมื่อวานเรา เราบวกเยอะอยู่นะคะได้หลายไม้เลยคุณผู้ชมสาม สี่เกมสี่เกมด้วยกันนะคะเมื่อวานมีเกมแตกเกมแรกเลยลิงป่าที่ไม่เคยลงคลิปให้ดูเลยนะคะแล้วก็จะมีเกมที่สองนก แก้วนกขุนทองร้องกรูนะคะคุณผู้ชมเกมที่สาม นะคะไปบวกเกมสาวถ้ำแล้วก็เกมที่สี่ได้เกม ได้เกมพิญญาต้ามานะคะเสียเกมเดียวนะคะคุณผู้ชมเมื่อวานดีมากนะคะ เอฟ ซี เล่นแตกบุมบัมซัมเบ้มากนะคะคุณผู้ชมในช่วงพุทธศักราชนะคะต้นเดือนเก้านะคะคุณผู้ชมโอเคค่ะนะคะเดี๋ยวพักก่อนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเกมที่สองเจอกันที่ช่องสมทรง เอที สาม จ้า